ปรึกษาและสนทนาธรรม หัวข้อที่ 59 การละความชั่วกระทำความดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามีวิธีทำอย่างไร
ในข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าเทศว่า ให้ละความชั่วประพฤติความดี ทีนี้การละความชั่วนี่ การละความชั่วตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า ในเมื่อคำสั่งนี้เป็นคำสั่ง การละความชั่วนั้นจะต้องมีความตั้งใจที่จะละ ความชั่วที่จะพึงละได้ด้วยความตั้งใจ สำหรับคฤหัสถ์ทั่วไปมีศีลห้าข้อ ถ้าใครจะละกิเลสด้วยความตั้งใจให้ละตามหลักของศีลห้าข้อ ปฏิบัติศีลห้าข้อให้บริสุทธิ์สะอาด ได้ชื่อว่าละความชั่วอย่างเด็ดขาด เพื่อจะเป็นการรักษาความดีอันนั้นไว้ให้มั่นคงในจิตใจ ท่านสอนให้ทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิแล้ว เพื่อให้ใจตั้งมั่นต่อการประพฤติความดี เรียกว่าเป็นความดี ทีนี้ทำปัญญาให้เกิด ปัญญานั้นถ้าเมื่อเกิดแล้วทำให้ผู้ปฏิบัติรู้เหตุรู้ผล รู้ว่าสุขนี้มาจากเหตุอะไรทุกข์นี้มาจากเหตุอะไร แล้วทำอย่างไรจิตใจจึงจะบริสุทธิ์สะอาด กิเลสภายในใจนี่ไม่มีใครตั้งใจละได้ นอกจากจะทำศีลสมาธิปัญญาให้ประชุมพร้อมเป็นอริยมรรค จนกระทั่งจิตเปลี่ยนสภาพเช่นอย่างจะละความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ในเมื่อเราทำศีลให้บริสุทธิ์ทำสมาธิให้มุ่งตรงต่อสัมมาสมาธิ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นมุ่งตรงต่อสัมมาทิฏฐิ แล้วเมื่อสามอย่างนี้ประชุมพร้อมกันลงไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นเจตสิกอยู่ในจิต เมื่อจิตอาศัยคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญาอันเป็นอริยมรรคนี้จิตจะย่อมรู้ว่าการอยู่กับสิ่งนี้มันสงบเยือกเย็นสบาย